Proton อย่า ห้ามนะ
Excuse me, the store is now closed.
อย่า
Please exit the building.
Proton ห้ามพี่บังห้ามห้ามอย่า อย่านะ
Excuse me, the store is...
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi Earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย อยู่ใน map scp3008 พนักงานอีเกียค่ะ อยู่กับน้องนัทน้อง Proton นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตายไปแล้วนะคะ คือก่อนเราจะอ่านเนี่ย เกิดเหตุการณ์ที่ว่า
เอื้อ
เล่าสินัท
ใช่ เรามีเพื่อนคนหนึ่งจะ
เปิดประตูบ้านใหญ่และ
ใช่
SCP บุกเข้าบ้านค่ะ เราก็เลยต้องมาหลบอยู่ในเตียงนอนแล้วก็เอาตู้เสื้อผ้ามาอุดอย่างนี้นะคะ
นั่นแหละนั่นเป็นคนใช้ความคิดนี่แหละ ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยรับรองโดนตีแน่ <laughs> เอาแล้ว Proton จะโดนตีไหมน่ะ
อย่า Proton อย่า ห้ามนะ
Excuse me, the store is now closed.
อย่า
Please exit the building.
Proton ห้ามพี่บังห้ามห้ามอย่า อย่านะ
มัน
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Proton ออกไปทำอะไร
ล่อมันไป
Proton เราอยู่อย่างนี้ก็ได้ Proton ไม่เห็นต้องออกไปเลย
โอ้อย่างนี้ต้องออกไป
มันก็ยังอยู่ในบ้านอยู่ Proton อย่าทำอย่างนี้สิ
Excuse me, the store is now closed. Please
เดี๋ยวนะจะล่อให้ออกไปจาก Proton เอง
Excuse me, the store is now closed.
พี่ออกมาเลย
Exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please
พี่จะไม่ยอมให้น้องสองคนเป็นอะไรเด็ดขาด
Excuse me, the store is now
อย่าทำร้าย Proton
Please exit the building.
ถอยถอยถอยเข้าบ้านเลย
ถอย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 โอ้ยเกือบตายทั้งบ้าน
มีแบนเนตอยู่เอา
ขี้คอ
แล้วมีคนแย่งแบนเนตไปด้วย
พี่นี่แหละ
เกือบตาย Proton มาเอาแบนเนตเลย
ถ้ายังฝืนอีกอย่างนี้นะ เรียบร้อยแน่ Proton เรียบร้อย
หายเอา Proton เอายา
ถ้า Proton ยังทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปโดน SCP ฆ่าเลย ห้ามทำอย่างนี้อีกนะ เข้าใจไหม
รอดูแล้ว Proton เอาแบนเนตเอา
อ๋อ Proton บอกเดี๋ยวผมจะหาอาหารให้ พวกเราทำชั้นสองเลยนะ ชั้นสอง ชั้นสอง
เออนั่นแหละ เดี๋ยวพี่เอิร์ธขนไม้มาให้นะเดี๋ยวนะเป็นวิศวกรรมเองไอ้วิศวกรไอ้ยิ่งนั้นก็ชอบพูดผิดเหลือเกิน
ลิ้น พวกเราพี่น้องลิ้นคล้ายๆกันนะคะ ลิ้นพันกันบ่อย หาไม้ยากมากเลย
พี่เอิร์ธนะว่าเราควรต้องเอาตู้กลับที่เดิม คิดเหมือนกัน
นัด พี่ก็ว่าเหมือนกันแหละ แต่ว่าพี่ขนไม้ได้ทีละแผ่น
นั่นแหละขนมาไว้หน้าบ้านนี่แหละเดี๋ยวเราจัดการเอง
นัดพี่อยากสร้างบ้านชั้นสองมากกว่านะเป็นคนเยอะ
เออมาช่วยกันสร้างก็จบแล้วเออนัดรู้เพิ่งรู้นะเนี่ย
ว่า
ความจริงแล้ว ที่ Proton ทำอย่างนี้เป็นเพราะว่า SCP มันชิดประตูไปแล้วแถมประตูมันมีแค่ข้างเดียว
อ๋อ แล้วลืมบอกเลยค่ะทุกคนว่า map นี้มีอัปเดตนะ แบบอัปเดตเนี่ยสวยขึ้นมากค่ะเพิ่มสิ่งที่เราต้องการมาเยอะมากรวมถึงคลิปทุกคนจำคลิปที่พี่พูดได้ไหมว่าอยากให้มันมีรถยกเข้ามาแล้วก็มีจริงๆค่ะ
แต่ว่ามันขับไม่ได้
ถึงจะขับไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่ Amazing มากๆเลยเนาะทุกคน
<laughs> ใช่แต่ถ้าอยากให้ขับได้ถึงจะได้ขนมาเยอะ
แต่พี่ก็รู้สึกว่าอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะสวยด้วยค่ะ
ๆอืม
มีอัปเดตห้องครัวเข้ามาใหม่เพียบเลยนะคะ เปลี่ยนหลายๆอย่างเลยมีคอนเทนเนอร์เล็กด้วยมีโต๊ะใหม่รั้วใหม่ ไฟใหม่เยอะมากค่ะเป็น map ที่บอกเลยว่า น่าจะเล่นอีกยาวๆ SCP เข้ามาในบ้าน
ฮะ
นะ SCP เข้ามาในบ้าน
เดี๋ยวเราต้องผลักมันออกไปพี่เอิร์ธแล้วมันเข้าอีท่าไหนวะ
มันจะออกทางนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้มันออก ไป มันออกแล้วนะ
เอออุดเลยเดี๋ยวนั้นจะไปดูประตูที่ Proton อุดไว้มันน่าจะมีรูที่ให้มันเข้ามา ใช่ไหม
น่าจะ ความจริง SCP น่าจะปากลัวได้นะความจริงอะ
อืมใช่แล้วก็คิดอย่างนั้นแหละปลากลัวปลากลัวไม่ใช่ปลากลัว
นั่นแหละพี่ลิ้นพันกัน โอ้ยพี่ก็เดินตกจังเลย
เดี๋ยวเราอันนี้ออกก่อน
คือนะรู้ไหมวิธีขึ้นบ้านเราง่ายๆขึ้นตามพี่เลยนะ
รู้แล้ว เดี๋ยวเราแก้บ้านก่อน
ได้ จะบอกว่า SCP ที่ เรารู้สึกว่ามันดูแบบ เรารู้ไหมทำไมพี่คิดว่า SCP ดูน่ากลัว
เพราะมันชอบเล่นตึกเรา
ไม่มันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่เคยเล่าให้ฟัง
ไม่
มันไม่มีหน้า
เออ
แล้วมันหลอนมากเลยพอมาตอนกลางคืนโดยแบบไม่ซุ้มไม่เสียงแล้วแบบ jump scare เราอะ
อืม
พี่กรี๊ดลั่นเลยนะพี่บอกเลย
อืมเอ้ยพี่มันมีเอ้ยเครื่องทอดกับ
ใช่ไงพี่บอกไปแล้วพี่บอกไปแล้วนะว่ามันมีตอนที่เข้ามาเล่น แล้วเจอ map อัปเดตคือยิ้มแป้นเลยทุกคนดีใจ
อืมเขาอัปเดตใหม่สวยมาก
แบบขวัญใจเรา
อ่ะพี่เอิร์ธน่าเอาไมโครเวฟมาเออน่าเอาเครื่องทอดมาให้
คือจะบอกว่า map ขวัญใจเลยอะแบบเนี้ย อาจจะเล่นยาวๆเลยนะคะเพราะว่า map เขาอัปเดตเข้ามาได้แบบอย่างสวยงามค่ะ และเขาก็มีอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดด้วยเนาะ
อืมใช่
รายละเอียดเหมือน detail ของ อีเกียของจริงเลยนะคะ detail ดีมาก
เดี๋ยวนั้นแก้ บ้านก่อนบ้านที่เป็นรูโหว่เนี่ย
เป็นแมปที่คู่ควรแก่การเล่นจริงๆค่ะทุกคน
มันเหมาะสำหรับไม้ค่ะ การสร้างบ้านนั่นเอง หิวอาหารขออาหารหน่อยจะตาย
นัดเข้าไปในบ้าน
อาหารเหลือ8
เข้าในบ้านในบ้านมีอาหาร
เฮ้ยน่าเอาของทิ้งไม่ได้ ขอเข้าบ้านหน่อย
เข้ามาเถิด แล้วก็กิน
จะตายอยู่แล้ว
แล้วก็กินซะ
ห่วงอาหารเป็นระเบียบด้วย
พี่ก็ต้องกินพี่ก็เกือบตาย ถ้านั้นไม่พูดพี่ก็ไม่ปล่อยไม่ดูเลยอะ
เดี๋ยวนะว่าพี่น้ำ
นัดโอ้โหมีเตาอบด้วยเครื่องทอด
ใช่เรามาเองเรามาเอง
อย่างดีเลย
เอาหน่อยนะจะไปทำบ้านต่อแล้ว
ได้ พี่จะเอาอันนี้ขึ้นไปตกแต่งชั้น2เป็นแบบ
โอเค
บาร์บีคิวกลางแจ้งการทำอาหารกลางแจ้ง
เดี๋ยวนะแก้บ้านก่อนสักน้อยหนึ่งรูเยอะเหลือเกิน นี่น่าทำประตูบ้านให้มันดีๆนะ
อ่าฮะ
เนี่ยน่าจะได้แล้วแหละ
นี่ทุกคนบ้านเราแบบดูไฮเทคขึ้นทันทีเมื่อใช้สิ่งนี้
อาหารมีอยู่นะแถวนี้น่าเจอ
อาหารใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นก็คือ เลมอนครึ่งชิ้น เอ้ามีด้วยเหรอ
ใช่อังกฤษไปแล้ว
ไหน
อยู่ในตรงนี้เมื่อกี้นะ
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่ ว้าวทุกคนเลมอนครึ่งชิ้น
ใช่ตอนนั้นนะก็ไปเห็นเหมือนกันแต่นะไม่ได้พูดแล้วก็นึกว่าเป็นเลมอนปกตินะไม่ได้สังเกตไงว่าครึ่งชิ้นพอนะดูดีอ่ะอันนี้เลมอนครึ่งชิ้นนี่
ว้าวทุกคนเพิ่งสังเกต อย่างนี้คือแบบดีจัดจัด
เดี๋ยวนะไปเก็บ
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวพามาดูอัปเดตเพิ่มเติมนะคะคือตรงเนี้ยชั้นเขาเพิ่มมาสวยมากค่ะเหมือนในอีเกียของจริงจริงๆเนาะอันเนี้ย
เฮ้ยมีคอมด้วยนะพี่เอิร์ธด้านล่างเนี่ย
ใช่พี่รู้แล้วมีคอนเทนเนอร์เล็กด้วยนะเห็นยัง
เห็นแล้วมันแค่เป็นที่เปล่าพูดง่าย
มันเอาไว้วางของนะ
ๆใช่แต่เรายกมาไม่ได้หนักเกินไป
พี่อยากให้มัน วางได้ยกได้ เนี่ยเก้าอี้ก็สวยขึ้นนะทุกคน สวยขึ้นเยอะมาก
เฮ้ย Proton ไปกินสวย รีบกลับเข้ามาเลย
โอ้ชีใช่ ตายแน่ๆถ้าไม่เข้า
รีบเข้าก่อนนะว่า
อันนี้อะไรเนี่ย ตุ๊กตาเหรอกับ เฮ้ยมีกระถางต้นไม้
ใช่แล้วก็ตุ๊กตาปลาฉลามด้วยนะ
โอ้จัดบ้านได้น่ารักสุดๆ
เดี๋ยวนะเก็บแบนเนตให้ Proton ก่อน
โอ้พี่เกลียดเสียงนี่
ไม่ได้เก็บเช่นกัน ไอเสียง SCP มันอยู่ด้านหน้านั่นเนี่ย
แล้วพี่ขอขนของเข้าบ้านนะ
ขนเข้ามาเลย เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่ทีหลังเพราะนั้นว่ายังไงนะก็ต้องรื้อบ้านแล้ว จัดใหม่
แต่พี่ว่าโซนด้านล่างสวยแล้วนะ
แต่ว่าน่าจะจัดให้มันเป็นระเบียบ
มันขึ้นมาชั้นสองอย่างที่บอกมันปากัวได้ นะมันเข้ามาในบ้านเรา มันอยู่บนชั้นสอง
Proton เข้าตู้
เตียง
ใช่ Proton เข้าเตียงแล้ว
Proton อย่าตาย พี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ด้านบน Proton เข้ามาเร็ว แล้วก็ออกด้วยหน้าทุกคนบังหัวพี่ ทุกคนอย่าบังพี่
เอ้า
พี่วางไม่ได้นะมันบัง
นะวางไปแล้ว
แต่สิ่งที่พี่ถืออยู่นะรู้ไหมคืออะไร
เออ
ให้พี่วางเถอะมันเกะกะพี่มากเลย
ดันออกได้
นี่
เร็วออกมา เข้าไปเร็ว เดี๋ยวนะดูก่อน
เดี๋ยวพี่เข้ามาละ
เข้าไปลึกๆหน่อยมันจะรู้ว่าเอายังไงมันจะสร้างได้ มันมีคน
เออ
ให้ Proton ไปกินอาหารก่อนเร็ว
Proton ไปกินอาหารสิ
โอลิคิดเดี๋ยวนะกระโดดชั้นสองก่อน
<laughs> โอ้ไม่
Excuse me. The store is now closed.
จริงเหรอ Proton ผลัก SCP ตกชั้นสองเลยเหรอ เก่งเกิน แล้ว SCP ตัวนี้ก็อยากเข้าบ้าน
ตายแล้ว Proton ตายแล้ว
ฮะ
ใช่
อ้า ตีได้
Excuse me. The store is now closed.
ใช่ตอนนี้นะต้อง ขุดรู
Please exit the building.
Proton ได้ยินไหม ถ้า Proton ได้ยินรีบมาเลย
ตอนนี้นะถึงชั้นสองแล้วที่เหลือปลอดภัยเหลือแต่ว่า พี่เอิร์ธต้องกิน bandage ไหม
ใช้
เอา bandage อยู่ในตัวนั้นหมดเลย
เอามาหน่อย
เดี๋ยวน้องขอจัดหน่อยอย่าเพิ่งเก็บนะ
เลมอนครึ่งชิ้นให้พลังงานเท่าไหร่เนี่ยขอลองหน่อย
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะ เก็บ bandage ไป
6.5 เองเหรอ
เดี๋ยวมาเอา bandage เลยเดี๋ยวนะให้ไม่ต้องเก็บบนชั้นนะ
เลมอนปกติเท่าไหร่อ่ะ13เอ๊ะก็ครึ่งนึงนี่โอ้แสดงว่าเขา
เอาพี่เอิร์ธกิน bandage เอ้ย
ใช้
ใช้ bandage ไป จะเก็บ bandage ให้ตรงชั้น
โอเค พี่วิทย์เร็วนะพี่ใช้แบนเน็ตแป๊บนึง
อาหารน่าจะหมดเขตแล้วพี่เอิร์ธ
เราไม่มีเวลาออกไปหาวันสักที Proton อยู่ไหนเนี่ย
กินอาหารก่อนเร็วพี่เอิร์ธ เดี๋ยวนั้นถ้าพวกเราหาแบบจริงๆจังๆรับรองหาได้แป๊บเดียว
โบนัสพี่รู้แล้วมันขึ้นมาชั้นสองได้ยังไง
ได้ไง
เราปิดกำแพงไม่หมดแล้วมันเนี่ยมันเหยียบตรงเนี้ยมันโดดตรงเนี้ยแล้วขึ้นมา
นั่นไง ดีนะเราอุดรูไว้ด้านบนเนี่ย แต่ Proton ทำผักมันตกไง
Proton ทำได้ทุกคน
ถือว่าการเสียสละของเขานั้นยังคุ้มค่า
พวกพี่ไม่ต้องเป่านกหวีดนะ ผมวะมาร์คที่ไว้แล้ว อ๋อ Proton มันทำได้ด้วยเหรอ พี่เพิ่งรู้นะเนี่ย เราไม่ต้องเป่านกหวีดนะ โอเคค่ะ Proton ได้
แล้วมันวาร์ปยังไงเนี่ย
วาร์ปอะไร
เดี๋ยวช่วย Proton เข้ามาแล้ว เดี๋ยวน่าจะจัดบ้านให้มันไม่มาลุงพลังซะหน่อยละหมายถึงที่เดิมแค่ว่าต้องจัดไอ้โคมไฟเนี่ยเปลี่ยนไปนิดหน่อย เอามือออก
พี่รู้แล้วนะทำไง นัด วิธีไม่ให้ SCP เข้ามา เราก็ต้องย่อเข้า เอียงเข้า
Proton มัน Proton teleport ยังไง
Proton ไม่ได้ TP Proton มาที่ไว้เฉยๆไม่ใช่เหรอ นัด พี่จะทดสอบว่าออกได้ไหม ออกได้ เข้าได้ไหม ใช้เวลาได้
เอาแล้ว mark ยังไงอ่ะ
พี่ไม่รู้เดี๋ยวลองถาม Proton ดู
เดี๋ยวนะจัดบ้านหมายถึงว่าจัดที่อ่ะ
พี่ลบแล้วนะ พี่ลบ SCP พี่กลัวจะตาย
รู้สึก Proton จะชอบวางของแบบเล็กลงนะ เดี๋ยวนั้นจับออกมาสัก
เราตรงปะพี่ว่าอย่างนี้ก็น่ารักอีกแบบนะ
หมายถึงว่า Proton ชอบผมเข้ากำแพง
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
เนี่ยมันไม่กระดุกกระดิกใช่ไหม
ไม่ค่อย
โอเคโอ้ ไม่กระดุกกระดิกตรงไหนก็ไม่รู้
พี่ติดโคมไฟก่อน
เอาโคมไฟมาให้นัดน่าจะตั้ง มา โคมไฟตัวเล็ก นั่นแหละพี่เราจะตั้งไว้ หน้าทีวีอย่างนั้นแหละ นี่แหละ เอา
เอาคลิปลงนี้ลงพรุ่งนี้ได้ไหมครับ น่าจะได้นะถ้าพี่ตัดทัน เดี๋ยวพี่จะว่า น่าจะได้นะคะ Proton ถ้าได้น้องก็รอดูเลย
ไปเชิญจัดงานของตัวเองเลย ไป
น่าจะได้มั้งคะ
ทำงาน
พี่ไม่ชัวร์ค่ะ เพราะแบบ SCP ก่อนหน้านี้พี่ยังไม่ทันได้ลงเลยนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่งั้นพี่ก็ต้องลง SCP 2 อันพรุ่งนี้ มันก็ จะดูแปลกไปไหมอะ
เชิญน้อง
พี่ก็เลยคิดว่าเอาเป็นแบบคนละวันดีกว่าเนาะ อาจจะย้ายเป็นมะรืน อ้าว Proton เพิ่งสังเกตเหรอคะ
ผมเพิ่งสังเกตว่าทีวีอันนี้มันเอียง
ก็คือตรงนั้นมันโค้งเนาะ เป็นจอโค้งอะนะ
ใช่
พี่สังเกตตั้งนาน
โปรตอนเพิ่งสังเกตเลยเนี่ย
Oh my god ฉันเหลือเชื่อ
เดี๋ยวนะต้องจัดการกำแพงว่าโอ้ย
มีเพื่อนพังประตูเข้ามา
ใช่เอาอีกแล้ว
มาช่วยกันทำบ้านชั้น2แน่เลย ได้ค่ะ มาพี่ช่วยอยู่ เดี๋ยวพี่จะกันไม่ให้ SCP ขึ้นมาด้านบนนะ
เฮ้ยนะทำเดี๋ยวนั้นปิดรูบ้านเอง
เดี๋ยวพี่จัดการเรื่องด้านบนก่อนนะ มันมีปัญหา ชึบ
ได้ไหม SCP มันโดดขึ้นได้ไหมล่ะ
ไม่น่าได้นะ
เออใช่ไม่น่าได้ ไม่น่าได้แล้วแหละ แล้วพี่จะทำอะไรเนี่ย
พี่ไม่รู้ ชึบ เอาเตียงอันนี้มาอยู่บ้านเราดีกว่า ใช้เตียงเป็นกำแพงได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันไม่สวย
ก็เป็นระเบียงไงนะ เนี่ยเห็นไหม
เออรู้แล้วแค่นั้นแหละ
เนี่ยมองเห็นไหม เป็นระเบียง
แล้วว่าเอาเก้าอี้ไปเอ้า ทางเข้าทำไมถูกขุดให้มันเล็กลงเนี่ย
พี่ไม่ทราบ
ทางเข้ายากกว่าเดิมเลย
นี่ ที่อยากได้อันนี้ไปวางไว้ในบ้านนานแล้ว แล้วก็หยิบไม่ได้สักที
ถ้ามันเอารถ ไอ้รถอันนั้นมาไอ้นี่บ้านได้
ยก
ใช่
จะดีมาก
เอ้า ตก เออ เอ้าจะหมุน
เป็นโซนห้องครัวที่ดีมากเลย สวยขึ้นเยอะ
เอ้าติดไกลเลยนะ อุตส่าห์จะได้ที่ได้ทางได้แต่มันไม่ติดแป้ง
เยี่ยม พี่จะขึ้นไปบนบ้าน โอ้โหนัด SCP มาอยู่หน้าประตูบ้านเลย
เอ้า Proton เอ้ยเพื่อน Proton ทำไมทำแบบนี้นะจะทำกำแพงบ้าน
พี่ว่าเขาอาจจะยังไม่รู้จักกันหรือเปล่า แค่ you can live here มี Thailand
เอาโปรตอนพี่จะ
คือใคร
ผมจะทำ
อ๋อ เขาคุยกับคนอื่น เขาไม่ได้คุยกับเรา
เอา Proton จะทำกำแพงบ้านเอาแล้ว Proton ทำรูอะไรเนี่ย
โอ้
อ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว Proton
ทำไม ก็นี่ไงที่พี่สร้างไว้
ระเบียง
ใช่ของพี่เอง โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนใกล้เสร็จเลยละกันค่ะ เอ๊ะไม่ตัดดีกว่า
ไม่ต้องตัดนะ แล้วรู้สึกว่า
ยาวๆแบบนี้เลยละกัน
ใช่
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยพอนะ
เก็บของก่อนนะ
อ่ะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วนะ
ไหนเกือบครึ่งชั่วโมง เอ้า ตก เดี๋ยวต้องสำรวจก่อน
เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งนี่ อ๋อ อย่างนี้
เธอเราจะทำกำแพงต่อแล้วนะ
พี่ว่านี่มันเกมสร้างบ้าน
ใช่ ไม่ใช่เกมเอาตัวรอดแล้ว เอ๊ะ แต่มันคือ กึ่งการเอาตัวรอดด้วย แล้วใครเปิดประตูบ้าน
เพื่อน
ตอนคืนปิดด้วยนะ
ใครก็ได้ปิด ไม่ใช่พี่ พี่ปิดช้า เดี๋ยว SCP มันเข้าก่อน
เรากลัวอยู่แค่สิ่งเดียวคือ
ว่า
บ้านเราจะโดนบุกด้วย SCP-3008 ซึ่งได้โค้ดเนมว่า อีเกีย
ใช่ โอ้นัดพี่ตกจากบ้าน
เดี๋ยวนะต้องปิดประตูแล้ว
พี่ว่าเราควรรีบเอามาอุดรูทั้งหลาย
เราจะปิดประตูให้แล้วนะ
อ่ะฮะ
ดูจากท่าน่าจะใกล้มืดเลยแหละ
พี่เห็นด้วยแหละ ตอนนี้พี่กำลังสร้างกำแพงบ้านอยู่ นี่ เขาสร้างแนวยาวกันทำไมเนี่ยงงเหมือนเขาจะมีจุดประสงค์อะไรสักอย่าง
ใช่แล้วก็คิดอย่างนั้นแหละ เพราะ
นั่น มืดตึบมองไม่เห็น
เดี๋ยวต้องเข้าบ้าน กลัวแต่นั้นโดนคาบไปแดกนั่นแหละ
ข้าไปกินก็ว่าเถอะ
เออใช่แต่นั้น น่า
ปิดประตูบ้านยัง
มันเข้าได้ไหม
ไม่ได้
แต่ตรงเนี้ยน่ากลัวเป็นห่วง
พี่ว่าตรงเนี้ยน่ากลัว
ว้าเข้าบ้านไม่ได้ โอ้ตอนออกก่อน เธอเตรียมตัวอยู่ในบ้าน ไปเอาตู้มาเลย
พี่ก็ว่า
เดี๋ยวขอกินอาหารก่อน รู้สึกเสบียงที่นักตุนมานี่จะใกล้หมดแล้วนะ
พี่ก็ไม่ได้ใกล้หรอกจะหมดแล้ว
นี่
นะพี่เกือบตายพี่ลืมกินอาหาร ด่วน ด่วนด่วน ด่วน ด่วนด่วนเลย กินอาหารด่วนๆมิเช่นนั้นคุณจะตาย
คุณจะตายหรือคุณจะอยู่
นัด พี่ไม่กล้ากินพิซซ่าชิ้นสุดท้าย
เอ้ยออก ทำไม
ก็พี่จะไปหาอาหารพี่จะตาย
ไปหาเลยทั้งนั้นอาหารเหลือเท่าไหร่
46
เออเชิญ
มันวิ่งใส่พี่แล้ว มันวิ่งใส่พี่แล้ว ใครรื้อกำแพงบนบ้าน ใครรื้อ นัดใครรื้อกำแพงบนบ้าน
เพื่อน
โอ้พี่ไม่อยู่แล้วนัดพี่ไม่อยู่แล้ว นัดพี่ไม่อยู่แล้ว พี่ไปแล้ว ขึ้นมาบนแล้ว
โหเพื่อนไม่ได้รื้อกำแพงเพื่อนรื้อหลังคา มากไปเลย
ไม่เพื่อนรื้อกำแพงตรงนั้นแล้วมันเป็นกำแพงหนึ่งที่เรียกว่า กำแพงทำให้เราตายอ่ะ กลัวไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนเราไปสร้างบ้าน
โอ้ my gosh โอ้ย Proton ปิดประตูขังพี่ไว้แน่นนอกไม่เป็นไรพี่ปากกลัวได้
เดี๋ยวดูสิ่งที่เพื่อนทำกับเรา
พี่รู้แล้ว
กูขโมยไม้นี่แหละ นี่แหละวิธีของ คนอารมณ์เสียแท้ทรู
พี่ขึ้นปากกลัวขึ้นมาได้แล้ว
เอาหน่อย
แล้วเพื่อนเอาไปสร้างด้านบนทำไม โอ้
นั่น
excuse me มาแล้ว โอ้ มันไม่เข้ามาบ้านใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว
หืม
Proton ทำไมตรงนี้มันเป็นรูโหว่
หืม
ทำไม
หืม
นัดลงมาดู
เพื่อน
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว ขึ้นมาด่วนๆเลยทุกคน หนีเฮ้ยใครมาตีพี่
ถอยลงมาถอยลงมาด้านล่าง
อะไรมาตีพี่
SCP
ที่เข้ามาแล้วนัด Proton ละ Proton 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 แล้ว พี่ก็จะตายเพราะหิวอาหาร Proton ก็เหมือนกันเนี่ย
Proton รีบลงมา
เออ จะรอดอยู่ไหม น้อยพี่จะตายเพราะหิวอาหาร
เฮ้ย ออกหน่อย
โอ้โอ้ช่วยด้วย
ไปกินเร็ว เพื่อนรอไว้อยู่
ไหนอะกินอะไรอาหารหมด นัดอาหารหมดกินอะไร
ขึ้นไปบนบ้านดูเดี๋ยวนะอุดกำแพงไว้ก่อน ไป
มีพิซซ่าแค่ชิ้นเดียวอ่ะ
กินเถอะ
โอเค กินแล้วเพิ่มมานิดนึง
อย่างน้อยก็ประทังได้วันนี้เดี๋ยวนะไปหาให้ ถ้าไม่ไหว
ไม่ไหวจะเคลียร์
เดี๋ยวน่าจะเห็นอาหารแถวนี้
ชึบ เดี๋ยว
หืม
แล้วเพื่อนเอาไม้มาทำอะไรหมดเนี่ยหรือจากบ้านเนี่ยนะ เพื่อนบ้าไปแล้ว
บ้าทำให้เราตายเนี่ยบ้าทำอะไรไม่ทำ
โอ้ my god พี่คิดถูกหรือเปล่าว่ามันขึ้นไปด้านบนแล้วอีเกีย
น่าจะใช่แหละเพราะตอนนี้เราวิ่งมาหาอาหารไม่เจอเลย
โอ้มันกระทืบพี่อยู่พี่ไม่คิดว่ามันจะทำอย่างนี้
ล่อไปหาเพื่อน
ไปเรียบร้อยแล้วไปหาเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
เชิญวิ่งออกมาด้านนอกด้านนอกปลอดภัยกว่าด้านใน
มันตกไปแล้วนัด มันตกจากชั้น3
แล้วหาอาหารไม่เจอเลย
โอ้ยนะพี่ว่าพี่จะตายเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะเพื่อน
ไม่เพราะหิวอาหาร
อาหารขอให้เจอเถอะเมื่อกี้ยังเห็นวางอยู่เลย นี่ก็เริ่มหิวเหมือนกันแล้วแหละ
พอๆกันแล้ว Proton น่ะ ห้ามบอกว่าตาย เช็คก่อน
นี่จะตายอยู่แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย ไปแล้วอีกหนึ่ง
ไปนอนสวรรค์แล้ว
โอ้โหนัดเพื่อนรื้อบ้านจนพรุนเลยนัดเอ้ย
จากจะรอดกลายเป็นจะตายกันหมดแล้วเนี่ยจะลืม
นัดไอ้ตรงเนี้ย SCP มันเข้ามาได้เนี่ยเห็นไหม
ไอ้ตรงที่นั้นเอาบังไว้ใช่ไหม
มันบังไม่มีด้วย
บังไม่ได้ใช่ไหม
จากบ้านสวยๆปลอดภัยของ Proton เพื่อนทำอย่างนี้ทำไมอ่ะเพื่อน
ลบ
ตกใจ
เช้าแล้วพี่เอิร์ธอย่าเพิ่งขยับนะเจออาหารแล้ว
พี่รออยู่บนบ้าน
โอเคจะรอด พี่เอิร์ธเหลือหลอดอาหารเท่าไหร่
29
ฮะ
29
พี่เอิร์ธอยู่ตรงนั้นนะอย่าเพิ่งไปไหน
28
ถ้าเหลือ27บอกนะเราจะรีบจุ๊บไปเลยนะมีอาหาร หลอดอาหารนั้นเหลือ42ตอนนี้ จะ41แล้ว รีบกินก่อน
พี่เห็นนัดโดดดึง
กำลังโดดไป รอก่อน
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาในบ้านเลย
นั่นอยู่ไหน
เพื่อนตายหมดแล้ว นี่เรื่องจริง นะเข้าทางนี้ทางนี้ทางนี้
มามามาน่าจะทิ้งอาหารไว้แล้ว
ตายหมดเลย
เอากินก่อน
ไม่เหลือใครเลย
น่าจะไปเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวบ้านจะ
เหลือแค่พี่กับเหลือแค่นัทเนี่ยแหละ
บ้านเป็นรูโหว่เพราะเพื่อนนี่แหละไม่เป็นเพราะใครหรอกเนี่ยมันรื้อมาประกอบบ้านตัวเองกลับเนี่ย
ใจร้ายอะ เนาะ ไม่น่าให้อยู่บ้านด้วยเลยอะ พวกแบบเนี้ย
แต่มัน Proton ก็ต้องมาตายอย่างเนี้ย
เพราะน้ำมือพวกนั้นล้วนๆเลยอะใจร้าย อุ้ย
ตัว
โดดพลาด
อ๋อหลอดอาหารเหลือเท่าไหร่นะ
จะเต็มขาดไปแค่3ก็คือ97
เออนั่นงงนะ มันมีรูใหญ่ๆอยู่รูหนึ่งอะ มันนั่นงงว่าไม้หายไปไหนตรงรูเนี้ย
เพื่อนดึงขึ้นไปด้านบน
เดี๋ยวเราต้องซ่อมแล้ว
เพื่อนมันทำอย่างเงี้ยนะควรเรียกว่าเพื่อนไหม
ไม่ควร
อย่างยิ่ง แล้ว Proton เราก็หายไปเลยไม่คืนหัวขึ้นมา
แล้วรูตรงเนี้ย ต้องมีคนดึงไม้ไป ไม่งั้นไม้มันก็พุ่งออกมา ออกก่อนอยากจะรื้อซ่อมแซมออกก่อนนะ
อืม
เพชรนะว่าเราต้องเอาไม้ไปด้านล่างเพื่อไปซ่อม
อ่าฮะ
เดี๋ยวคนไม้จากบ้านหลังนั้นมา
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงพอเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย